สวัสดีนะคะ วันนี้มาเดินเล่นตามทุ่งนา ให้ดูบรรยากาศ วันนี้จะไปหาอะไรดี ได้กระแป๋งมาหนึ่งอัน กับมีด เดี๋ยวไปดูนำกันเลยว่าจะได้อะไรไปกินตอนเย็น และแล้วก็มาถึงสิ่งที่จะเอาวันนี้ก็คือหน่อไม้ หน่อไม้ไปแกงจ้า อยากได้แหนงไม่มีแหนงเลย จะได้พอกินไหม เนี่ย หาหน่อไม้แกงแลง แซ่บๆนำกันเด้อจ้า คนใดที่เขาเบิ่งเขาชมก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ข้อยคิดว่าข้อยเห็นหน่อมันแล้ว ข้อยจะเอาหน่อมันไปแกง มันจั่งสิแซ่บหลาย ใช้เวลาตัดเลย ได้แล้วหนึ่งหน่อ แล้วก็หน่อที่สอง สองหน่อ คิดว่าสองหน่อก็น่าสิพอแกงแล้วเนาะ แกงหลายเดี๋ยวกินบ่เบิด เสียดายของ กินไม่หมดเสียดายของ ได้สองหน่อ แต่มันก็มีหลายหน่ออยู่ แต่มันอยู่สูง หน่อไม้ ฝนไม่ตกก็เลยออกไม่เยอะ ได้หน่อไม้สองหน่อกับ กับแหนงเล็กๆสองสามแหนงอ๋อ หน่อใหญ่ เอาไหม จะเอาหรือไม่เอาดี เอาไปเลยแล้วกัน ไหนๆก็เห็นแล้ว อดใจไม่ไหว โอ้ ถ้าเห็นตั้งแต่แรกสิเอาหน่อเดียวเลยจบ เสียดาย เสียดาย แล้วจะเอาไปทำอะไรกิน เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกดีกว่า แต่มันจะเอาได้ไหม อย่างนี้ต้องถาง คิดว่าจะเอาได้ไหม ถ้าตัดแล้วเอาไม่ได้นี่เสียของเลย เออ คิดว่าจะเอาได้ไหม ไม่น่าจะเอาได้ อืม ก็น่าจะได้ ลองดู เจ้าก็มาออกหกคักเนาะ โอ้ย สิออกเป็นแปลนกระบอกเนาะ แล้วมันจะ อืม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  สุดท้ายก็เอาได้แล้วจ้า เพื่อสิเอาได้โอ้ย เมื่อย เมื่อยหลาย มันเอายาก มื้อนี้ตอนแลงคงสิได้เมนูแกงหน่อไม้ใส่ อ่า เขาฮ้องหยังผักขะแยะบ่ ผักขะแยะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมตอนแกงกันเด้อจ้า วิวยามแลงๆ บรรยากาศตอนแลงๆ โอ้ย บรรยากาศดีหลายจ้า พูดแหละนกบินอยู่เทิงฟ้า ได้แค่มอง <laughs> โอ้ย บรรยากาศดี ลมพัดเย็นๆ บ่มีเสียง บ่มีเสียงรถเสียงหยังแบบ ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกบเสียงเขียด โอ้ คักหลาย อาหารแลงวันนี้สิ่งที่ได้ คือแกงหน่อไม้แน่ๆ ผักที่ไม่ต้องไปหาไกล อยู่หน้าฟาร์มเลยจ้า ออกมาจากฟาร์มปุ๊บ เดินตรงมาปั๊บ <laughs> มีผักกระถิน โอ้ย กินตำบักหุ่งแกงหน่อไม้มันกะคักแล้วเนี่ย สะดวกสบาย มีมีผักรอบฟาร์ม เก็บกินได้ตลอด ปอกหน่อไม้แกงแลง อะไรลูก อ้า น้องพลอย น้องพลอยจัดหนักแท้ เดินผ่านหน้ากล้องเลยน้องพลอย อันใหญ่ อีกละ โอ้ย จะแมนจะแมนอีกละ โอ้ย แกงใส่เห็ดเผาะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆ ใส่เห็ดเผาะ ใส่ผักขะแยะ ผักขะแยงแห้ง